สวัสดีครับพบกับครูตัวอีกเช่นเคยครับวันนี้ครูตัวจะพามาฝึกงาน Tap นะครับ ในโน้ตตำแหน่งสายที่สี่นะครับแล้วก็จะมีการสอนนะครับให้รู้จักโน้ตในคอกีตาร์ด้วยแล้วก็ในบรรทัดห้าเส้นด้วยนั่นเองนะครับมาดูง่ายๆเนาะอันดับแรกครับเขาเขียนว่าศูนย์แสดงว่าอะไรครับ สายเปล่านั่นเองนะครับเราก็มาดูว่าอ่าศูนย์บนสายสี่นะตัวนี้นะครับมันก็คือโน้ตตัว D นั่นเอง หรือว่าโน้ตสายสี่ตัวแรกเริ่มต้นคือตัว D เนาะอ่าสิ่งนี้นะครับต่อไปครับตัวถัดมาก็คือช่องสองก็คือโน้ตตัวมีนั่นเองสังเกตเนาะ นะครับเขาจะเขียนว่าเลขสองนะครับแล้วก็เราก็มาอ่านโน้ตแปลความว่า ช่องสองของสายเปล่า ของสายสี่นะครับ โน้ตตัวมีต่อไปช่องที่สามหรือเฟสสามนั่นเองนะครับก็จะเป็นโน้ตตัว ฟานะครับหรือ F นั่นเองนะครับช่องห้าครับโน้ตตัว ซอนนั่นเองเนาะช่องห้าโน้ตตัวซอนนะครับช่องเจ็ดครับเขาเขียนว่าเลขเจ็ด แล้วก็อ่านไปความว่าอ๋อ โน้ตตัวลานั่นเองนะครับต่อไปข้ามอีกสองช่องครับตรงนี้ ช่องเก้านะครับช่องเก้าเขียนว่าช่องเก้าเนาะก็คือโน้ตตัว B นั่นเอง ต่อไปช่องสิบครับ ตอนนี้นะครับก็คือโน้ตตัว C นั่นเองนะครับ สิบเอ็ดครับ อ่าสิบสองตัวทีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโน้ตตัว D นั่นเองนะครับ ก็คือเริ่มจาก D นะครับอ่าน้ำตาลเส้นก็จะจบ D นั่นเองนะครับทีนี้ขั้นตอนถัดมานะครับสิ่งที่กูตัวอยากให้ทุกคนได้เพิ่มนะครับก็คือโน้ตบนคอกีตาร์แล้วก็โน้ตอ่า บนบรรทัดห้าเส้นนะครับอ่ะเรามาดูเนาะ สมมุติเขาเขียนอย่างนี้เนาะ โน้ตสายสี่เนาะโน้ตสายเปล่านะครับบนบรรทัดห้าเส้นเขาจะเขียนใต้บนเส้นบรรทัดที่หนึ่งครับใต้เส้นบรรทัดที่หนึ่งอ่ะเราไปเลยนะครับศูนย์ D นะครับต่อไป สองก็คือ E นะครับเลื่อนขึ้นมาอีกนะครับ F นะครับเห็นไหมเลื่อนนี้ขึ้นมาอีกครับ G เลื่อนขึ้นมาอีกครับ A เนาะเลื่อนขึ้นไปอีกครับ B เลื่อนขึ้นไปอีกครับ C เลื่อนขึ้นไปอีกครับ D นะครับอ่าทุกอย่างนะครับจะเชื่อมโยงกันได้นะหลักการนะครับใครจะเข้าใจแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าศูนย์ใช่ไหม D ใช่ไหมอ่าตัวนี้เลนะ อ๋อสายเปล่านะครับต่อต่อไปมีนะอ๋อตรงนี้นะครับต่อไปฟานะอ๋อตรงนี้นะครับต่อไปไปเจอเนื้อน้ำตาลซอนนะอ่าเราเล่นตรงนี้ได้นะครับไปเจอล่าล่ะเราเล่นตรงนี้ได้แท็บเขียนอย่างนี้ได้อ่านออกนะครับส่วนมากแท็บกับอ่าบนฐานะเส้นนะมันจะเขียนด้วยกันมานะครับอันก่อนไหนก็มีโน้ตก็จะโน้ตกับแท็บนี่เขียนคู่กันส่วนสิ่งที่เราต้องมาแปลความก็คือโน้ตในคอร์ดกีตาร์นะครับอ่า B อยู่ช่องเก้าเนาะ C นะอ๋ออยู่ช่องสิบนั่นเองนะครับแล้วก็ D นะอยู่ช่องสิบสองนั่นเองนะใครทำได้ครบสาม สามรูปแบบเนาะการแปลความนะครับหนึ่งโน้ตในแท็บนะครับสองโน้ตในบรรทัดหน้าเส้นสามโน้ตในอ่า คอร์ดกีตาร์นะครับก็สามารถอ่านลักษณะการอ่านแบบไหนก็ได้เนาะหรือว่าขึ้นอยู่กับเรานะครับเราถนัดอ่านแบบไหนนะครับส่วนมากสมัยก่อนมันจะเป็นโน้ตของบรรทัดห้าเส้นมาก่อน นะครับ ตั้งแต่สมัยไม่มี Tap นะครับทุกคนต้องแปลเอาเองว่าอ๋อโน้ตตัว D ตรงนี้นะครับเราสมควรเล่นตรงไหน นะครับเราจะเล่นสายเปล่าหรือว่าเราจะเล่นตรงนี้นะครับหรือว่าเราเราจะเล่นตรงนี้ นะครับหรือว่าเราจะเล่นตรงนี้นะครับมันก็เป็นหลักการนะครับอ่าที่เราจะเอามาต่อยอดเพิ่มนะครับ ถามว่ามันมี Tap มันง่ายไหมมันก็ทำให้นักกีตาร์ง่ายขึ้นเนาะอ่านะครับแล้วก็มีโน้ตในบรรทัดหน้าเส้นเราก็ฝึกจำเป็น สิ่งที่ติดตัวอยู่แล้วนะโน้ตในเครื่องมือของเรานะครับอ่าทีนี้มาดูครูตัวจะพยายามฝึกนะครับ แล้วก็ลองอัดเข้าไปดูโน้ตตรงนี้ก็คือโน้ตคอร์ด ทางของ D minor นะ อ่าเช่นอ่ะคุณตัวลองอัดดู ไป อ่ามี D minor นะครับทีนี้ลองไล่ไปทีละแถบนะครับเริ่มจากสายเปล่าก่อนนะ D ต่อไปช่องสอง E ครับ ช่องสาม F ครับ ช่องสี่ G ครับ ช่องห้า G ครับ มานะครับตัว D นะครับต่อไปช่องเก้า B ครับ ช่องแปด ช่องสิบนะครับ D แล้วก็ช่องสิบสอง ได้ครับว่า อ่าไล่ไป อืม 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 แล้วก็สายเปล่า นะครับหรือเราจะเป็นโครงสร้างของ D minor ก็ได้นะครับ อ่า ก็กลายเป็นเรื่องของการ improvise ไปซะนะครับอ่ะ ทุกอย่างนะครับมันเวลาเราฝึกนะครับเราก็สุดท้ายเราก็ต้องเอาไปเล่นเนาะเอาไปเล่นมันก็ต้องมีรูปแบบการเล่นวิธีการเล่นนะครับมีรูปแบบดนตรีนะครับบลูแจ๊สนะครับคลาสสิกหรือว่า หมอลำซิ่ง folk song อะไรก็แล้วแต่มันเป็นวิธีเล่นหมดนะครับอ่าเราจะแล้วแต่แนวเนาะส่วนหลักการที่ครูตัวมาสอนนะครับก็จะเป็นหลักการฝึกนะครับและก็เป็น basic พื้นฐานในการ ความรู้ให้นักกีตาร์นะครับทุกๆท่านได้ฝึกได้อธิบายกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้ากับการฝึกอ่าน Tap และการอ่านโน้ต นะครับวันนี้ครูตั๋วขออนุญาตขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ